ยังอยู่ที่ปัญหาสังคมนะครับ รถเมล์น้อย คอยนาน ค่าโดยสารแพง นี่เป็นปัญหาที่อย่างรากลึกในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน และถึงแม้จะมีแผนปฏิรูปรถเมล์ไทย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อสาย ชาวบ้านก็บอกมันสับสนยิ่งเปลี่ยนยิ่งงง หรือแม้แต่นโยบายหนึ่งเส้นทางหนึ่งผู้ประกอบการ ชาวบ้านก็มองว่าผูกขาดเกินไป ไปฟังเสียงสะท้อนจากปากของประชาชนครับ
คือค่าโดยสารเขาคิดตามระยะ แล้วก็ไม่ได้คิดตามสัดส่วนของระยะทาง คือนั่งไปไม่กี่ป้ายก็สิบห้าบาทพอนั่งไปหนึ่งยี่สิบบาท ออกสายใหม่เป็นจะ X กี่ X ก็ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคนก็จะได้ เหมือนไปจำเพิ่มแต่ตอนนี้มันกลายเป็นคนมันต้องล้างสมองลบไอ้เลขที่เราเคยเลขสายทั้งหมด ลบออกหมดเลย
นี่เป็นความอัดอั้นนะครับ และถือว่าเป็นเสียงสะท้อนของผู้ใช้บริการรถเมล์จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
ที่เจอกับปัญหารถน้อย คอยนาน ค่าโดยสารก็แพง แถมตอนนี้จำเลขสายรถเมล์ไม่ได้นะ
อืม
จึงไม่เห็นด้วยกับนโยบายหนึ่งเส้นทางหนึ่งผู้ประกอบการตามแผนปฏิรูปรถเมล์ของกรมการขนส่งทางบกเลย เพราะมองว่าไม่ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้บริการ
ค่ะ
มันเกาไม่ถูกที่คัน
ค่ะ
แถมขาดการประชาสัมพันธ์ก็เลยอยากจะให้ปรับปรุงแผนปฏิรูปรถเมล์ใหม่ทั้งหมดครับ
ล่าสุดมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคพร้อมกับเครือข่ายผู้บริโภคกว่า ยี่สิบ เครือข่าย บุกกรมการขนส่งทางบกคุณผู้ชม ไปคัดค้านแผนปฏิรูปรถเมล์โดยยื่น สิบสาม ข้อเสนอถึงอธิบดีให้ทบทวนการปฏิรูปเส้นทางรถเมล์ในกรุงเทพใหม่ ตามแผนปฏิรูปรถเมล์ สองร้อยหกสิบเก้า เส้นทาง โดยมีนายปิยะโยมา ผู้อำนวยการสำนักการขนส่งผู้โดยสารเป็นผู้รับหนังสือนะคะ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคระบุปัญหามีมากมาย โดยเฉพาะการเปลี่ยนเลขสายและเปลี่ยนเส้นทางอย่างเช่นรถเมล์สาย หนึ่งสองเก้า เดิมเนี่ยรถเมล์สายนี้วิ่งจากบางเขนไปสำโรง ขึ้นทางด่วนเปลี่ยนเป็น หนึ่งถึงสิบสี่ อี ทำให้เข้าใจว่าเป็นรถเมล์สาย หนึ่งหนึ่งสี่ ที่วิ่งตรงบางเขนไปท่าน้ำนนทบุรี ก็เกิดความงุนงงนะคุณผู้ชมเพราะมันเปลี่ยนไง
อืม
รวมถึงปัญหารถไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ค่าโดยสารที่แพงขึ้นอีกล่ะ จากเดิมเนี่ยตลอดสาย แปด บาท ตอนนี้ขึ้นเป็น สิบห้า อย่างนะอีกราคาหนึ่งคือ ยี่สิบ และสุดท้ายไปจบที่ ยี่สิบห้า บาท จึงขีดเส้น สาม เดือนค่ะ ให้แก้ไข หากไม่ดำเนินการจะกลับมาทวงถามอีกครั้งหนึ่ง ไปฟังเสียงค่ะ
คือเรื่องการยกเลิกเลขเลขหมายใหม่นะคะขอใช้เลขสายเดิมนะคะแล้วก็ขอให้ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์เส้นทางต่างๆให้มันมากขึ้นผู้ประกอบการที่มาวิ่งในเส้นทางที่มีการปฏิรูปเนี่ยทั้งเอกชนแล้วก็ทั้งภาครัฐเนี่ยให้มีรถเพียงพอกับผู้ใช้บริการ
ราคามันแพงขึ้นชัดเจนนะคะจากหลักหน่วยไปหลักสิบด้านนายปิยะยืนยันกรมการขนส่งทางบกไม่นิ่งนอนใจเรื่องนี้ที่ผ่านมาได้เปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายมาตลอดย้ำว่าแผนปฏิรูปรถเมล์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนและยกระดับการให้บริการที่ดีขึ้นพร้อมกับรับข้อเสนอ สิบสาม ข้อนะคะในการปรับปรุงแก้ไขค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ถ้ามีความอัปเดตเดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะ
อืมครับเอาใจช่วยนะครับเพราะว่าการคมนาคมที่เข้าถึงได้และเท่าเทียมกันเนี่ยมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม